เบียบ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะ
ทางระเบียบ
แม่นค่ะ
เพื่อเรียนอยู่ไสมื้อเนี่ย
เล่นอยู่ศรีสะเกษค่ะ
อ๋อมันนึงคือว่าบุรีรัมย์
บอก
เอากับว่าบุรีรัมย์ศรีสะเกษมัน
ไม่ยังน่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you ใช่ล่ะ
เปิดรถให้หน่อยจะเอา
Happy birthday to you Happy birthday to you
กาแฟ Happy birthday to you
Birthday
เดทูอยู่นั่นแหละเนี่ยเป่าเป่ายังน่ะ
to you เย้
ในวาระดีที่ขึ้นปีใหม่มื้อนี้
โอ้ยวันเกิดวัน
เอา
เออเกิด
เกิด
วันเกิดบ่วันเกิดเป็นบ่
วันเกิดน้องบอยเหรอ
บ่มีเทียนเด้อบ่มีเทียน
โอ้ย
บ่มีเทียนก็สมมุติว่าเอากะให้
มาเที่ยวเอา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 
ไม่ดุมซะเอา
เอาเฮ้ย
เว้ากัน
โอ้ยไม่ดูบ่
เอาเทียน
นะ
ได้บอกเอาเร็วๆ
เค้กมันก่อนท่านนี้กันเดี๋ยวเทียนพรรษากับสิไง
เอาแม่แม่
ขอ
โพด
เออ
มอบ
เอาเว้ากันมีความในใจสิจังใดสิ
เอา เอ้ย
เออ เออ มีความในใจอหย่าง
สิอยู่น้ำกันเพราะซ้ำใดก็เว้ากันมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีแล้วแล้วแล้วเจ้าสาวต้องหอมแก้มเจ้าบ่าวพร้อมเด้
เอ้า ทำไมไม่โดมเขินน่ะพี่บอยก็เขินน่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมแล้วป้อนไข่บัดนี้
เอา เอา
เออ
เอาอย่าลืมผูกแขนด้วยผูกแขนผูกแขนด้วย
มีความในใจกับเบา
ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ
อีนี่ก็จะไม่หัวเราะตัดดากเขา
หักแพงเบิ่งแย้งกันเด้
แม่แก้มเจ้าหัว
เอาแล้วนะ
อ
แม่แก้มเนี่ยว่ามีความจริงใจ
มันก็บ่บอกแล้วว่ามันเกิดมันก็สิได้หลายก็นี่อยู่
เนี่ย
เฮ้ย
แทบช็อกเซอร์ไพรส์
อุ้ย
ตอนนี้มันมีเทียนเดี๋ยวมันเล็กยังนางไหม
ไอ
คือใจร้าย
อ้าวโอเคค่ะ
เก้าดอลลาร์
อ่าเย
ตรงกันแม่แล้วหักแล้วเพียงนั่นล่ะได้ใจก็ได้เออเก็บ
้ เอา Happy birthday to you
Birthday to you
เอาหอมแก้มแน่หอมแก้มแน่
โยโยโย
กอดหน่อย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 
นั่นนั่นน่ะ
โอ้ยมี heartbeat ด้วยมี heartbeat ด้วยมี heartbeat มีโอ้มี heartbeat มีนมเปรี้ยว
หักแพงเบิ่งแย่งกันเด้อเบิ่งกันอยู่น้ำกันโดนๆ
แม่นแม่นแม่น
ไม่หมดต่อ
คู่ไก่
อะ
แม่นอวยพรมันเกิดคืออวยพรงานแต่ง
เอาครับคือรวมใส่กันเลยมือเนี่ยจัดให้มันเลี้ยวไปเลยแหม่ในความหมายแหม่
ในงานเดียวเลย
รวมไปเลย เพราะว่าแล้วถือโอกาสนี้มาโดนแล้วก็เลยแบบว่า
ผมว่า
เปิดซะ
มัน feel เหมือนวันงานวันแต่งน่ะนะ
แมนก็คือ
เผยแล้ว
จัด
ครู่ไก่เผยแล้วนะคะ
มือเดียวกันไปให้เป็นเรียบร้อยไปน้ำกันเลย
ก็เบิ่งซื้อเค้กมาแหน่วันเค้กแต่งงาน
เออ
เอาละครับ พิธี
เดี๋ยวเดี๋ยว
พิธีกรก็ ถึงเวลาผู้บ่าวสาวก็ตัดตัดเทียนมงคลสมรสเลยครับ
เอาตัดเทียน
ตัดเค้ก
เอามาแม่ที่ใส่มาตัดเทียนของพรรษาแม่
โอ้ย
ตอนแรกก็หอมแก้มพ่อมาดิ
เออ
อ๋อเลยอ๋อเลย
ไปแม่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ไฟยิ่งคอยเป็นผู้ไฟซ้ายขาซ้ายใกล้ขานางเออนะ
เอาขออนุญาตขออนุญาตสัมภาษณ์ครับ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้คบกันกี่ปีครับ
เออถามมึงดู เป็นจังไดตั้งแต่คบกันมาเป็นจังไดแน่มีความรู้สึกจังได
เออ เป็นเรื่องเป็นเล่าว เออ
เดือน
เออ
ได้เดือนเดือนสองเดือนหนึ่งกว่าจะ
เออได้เดียดสองเดียดมาที่ความรู้สึกเลยเป็นบ่
เดี๋ยวให้มาดิของไผ่ยิ่งล้วน
เออ
ถามไฟยิ่งเลย
ๆฝ่ายชายเขาตอบรับไป
ฝ่ายชายบ่มีการตอบรับหยังเลย
หัวอย่างเดียว
วันเกิดมันปวดสมอง วันเกิดมันปวดสมอง โอ้ยแต่ละมือแต่ละวันพี่น้องเอ้ยเอาวางถั่วผู้ทากินกับทากิน
ปวดซุมือ เออบ้าง
โอ้ย
เอ้าคุณแม่ผู้สูงอายุ
ทิชชู่เขาไปใส่เหรอมีทิชชู่
ผู้มี
อ๋อ
วะ
อาวุโสก็มัวอวยพรให้ลูกให้เต้าเอา
โอ้ยโอ้ยบอลแล้ว
กูไก่ขอทิชขอทิชชู่หน่อยลูก
เจ้
อายุดีมีแห้งอยู่แดงมีเฮีย
เออให้แม่แก้มเอา
เออ
พันใหญ่พันสูงเจ้าที่
คันอยูดีไม่แห้งก็อย่าไปขี้โอลนซ่าเด้อที่ชาติสวรรค์เราถึง
อายได้สูตอนนี้มันก็เริ่มเป็นข้าวดังได้สูจากอายคน
เออ
เฮาเฮาอายุหลายแล้วแม่นบ่
อันนี้ อันนี้ตัวแสดงจริงนะไม่ใช่ตัว
ไม่ใช่ตัวละคร
ยังก็เขาว่าไม่ใช่ตัวละคร
stand-in stand-in
อ่านี่คือตัวแสดงจริงเออไม่ใช่
ไม่ใช่ stand-in
บ่แม่น
stand-in
เรื่องจริงล้วน
ในละครน่ะชีวิตจริงเด้นี่
ฮักตั้งแต่มือแรกตั้งแต่มาอยู่เออ
น่า
เออ
ก็เลยแบบว่ามือนี่ก็เลยเปิดเปิดตัวให้ซะเรียบร้อยซะ
มีหน้าล่ะ เห็นบอยเข้าไปบ้านทุกวัน
ๆเออ
อืม
เลย
ก็ให้สุดให้หยังอยู่เด้อ
ตอนแรกท้อแล้วซ้อมแล้วสิเมียบ้านแล้ว
แม่นบอ
วันนี้ก็เลยมาพ่อคู่รัก
อ่าอ่า
วันนี้ก็เลยว่าโอ้มีกำลังใจขึ้นวันนี้กอท่อท่อกะ มีความมีกำลังใจขึ้นด้วยกัน
กททย่อมาจากอย่างอ่ะ
กะเทยเท้า
พ่อพ่อ
อ่า
ต้อง ดูแลกัน
มือมือนี้ในเบื้องใต้คลิปว่าตัดเขี้ยกล้วยเป็นยังเอาเขี้ยกล้วยเขี้ยน่ะ
บอยเรียกกล้วยมาสำคัญดอก
เออเอากินกิน Happy birthday to you แม่โดมถึงกับขนลุกเมื่อได้ป้อนเค้กอ่ะคู่รักคู่ใจเฮ้อ
เด ทู แล้วถามคู่รักหรือยัง
เบ้าบาปเมื่อ
เป็นยังไงบ้าง
แล้วจะอายคนได้ไหมคนเบ้านั่น
ถึกบอน
เจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวเจ้าป้อนเจ้าสาวหน่อย
เอาจะบะจะบาปอนจะสาวเพื่อนค่ะ
บอยกูตัวพวกนี้บอย
ได้บักกอกได้บักกอก เอาได้บักกอก
วิ่ง อ่า
หักบอ
กินไหมแม่เอา
แม่หักบอ
หักบ่หักบ่ก็ต้องกินดิ
กินเวลา
เลือดไหล
แม่ไม่กินเผ็ดนี่
พริกล้วนๆ
เอาต้องป้อนแม่หรอกโนดสิอายคน
อุ้ยเอ้ย
เออ
อายเห็นหยังคนหลายกระดอเนาะ
เนาะ
อืม
ต่ออายุไปได้หลายเติบพี่ดอกไม่ได้ดูมือนี่
อยาก แม่น
ตกมาเป็นอีสดใสได้ติแม่
อืมสดใสก็บอก
เออ
สมพ่อบัญชีอองตองเนาะ
เปลี่ยนเขารูปเปลี่ยนเขารูปโปรไฟล์น่ะสาเหตุเป็นหยังคือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นี่ล่ะ
เออ
เออยั่วจักหน่อย
อายคนเนี่ยสู
ยั่วๆจ้ะ
โอ้ยเนาะ
โอนน้องสายมา
ปกติสิแต่งหน้าปกติสิแต่งหน้าฉ่ำติดไผ่หญ้าเนี่ยจักหน่อย กดรีบโบดเพราะได้ไผ่หญ้าแล้ว
วิวแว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 ว
งานมีทั้งบนทั้งล่างคนเด้
อาจารย์
กระเทยเถากัดกันแล้วมัน
น้องบอยมาจักเดือนแล้วนี่
ครบรอบสี่สิบพอดี
สี่สิบเมื่อ
สี่สิบวัน
สามสิบเก้าสามสิบเก้าขวบพอดีเห็นบ่หรือสี่สิบขวบ
มาเปิดวงไง ที่น้องไปร้องเพลงอยู่บ้านแม่โดม
เออสี่สิบพอดี สี่สิบอันนี้เป็นน้องอายุสิบสองปี
รอบหนึ่ง
เจ้าสาวเป็นน้อง
ยี่สิบแปดอันนี้ยี่สิบแปด
เจ้าสาวเป็นน้องเจ้าบ่าวสี่สิบ
อันนี้ยี่สิบแปดนี่สี่สิบ
มาเก๊กมาแม่
คุณกี๊ก
มาเพิ่นสังสรรค์นี่สังสรรค์เจ้าบ่าวก็เจ้าสาว
เดี๋ยวจะสร้างการ มาเขาไว้เลย
นี่เถาก็อีกยี่สิบสี่สิบ
ตอนนี้มันบอกเขาได้ได้บอกเขาได้ถือแต่ว่าตั้งเดือกอยู่แล้วเฮ็ดเลยต้มเส้นต้มหยัง
บ่เสือที่แรกก็บ่เสือว่าเราอายุ40
ต้มเส้นก็ได้ให้เขาเจ้าได้สดฮ้อนๆต้มเส้นเออ
ต้มเสียงต้มเสียงจิก วด วด ต้มเสร็จ
ฮ้อนๆไปสู้ไป
เออ
เอาเก๊กบ่อวยพรให้บ่ ขนมจังไดฮ้อนตอนนั้นโอ้บ่แม่นฮาร์ดบีทบ่ได้อ่ะ
ยิ้มเก่งเนาะบอยยิ้มเก่งเก่ง
เกิดผัว
แฟนเพิ่นมันเกิดผัว
มันแม่นยิ้มค่ะ
เผยแล้วพี่เจ๊โดมเผยแล้วคนนี้คือใคร
มารวมไหมล่ะ เลยไปเลยมื้อนี่มามันอวยพรให้เจ้าสาว
ออกมายังหกหนึ่งคือบอกสิบเก้า
สื่อให้หยังสิบเก้าสื่อหกหนึ่งเออ
แม่งเอ้ยหายยังเลข
เออ เออ
ศูนย์เด้อลองยังเลข
มันคือได้หัวแต่มันจะได้ให้เพีย
มันไม่ออก
ตัวไหน
โอ้
ฮะ
หกกับหก
ตัวหา
หกเก้าหก
ตัว
ใส่ซื้อ
เลขรถไม่
หาชิด
ตัวร้อยเก้าเก้าน่ะคนซื้อน่ะ
แก้มไง
ตัวหาชิดตายเนี่ยยกเลิกแล้วหมูยอกินกินเค้กแล้ว
เอาไปกินตอนเดียว
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่บอยนะคะโอเคนะคะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ.